ดีครับ วันนี้พบทฤษฎีแพทย์จีนกับหมอขาน ครับ เรามาถึงเรื่องของการ วินิจฉัย โรคนะครับการวินิจฉัยโรคของแพทย์แผนโบราณ ทั้งไทยและจีนเนี่ยนะเป็นแพทย์ธรรมชาติจะต้อง วินิจฉัยจากข้างนอกจากผิวกายเข้าไปสู่ข้างใน นะครับเพื่อได้รู้ว่าข้างในมีอาการเปลี่ยนแปลงของโรคหรืออวัยวะอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างด้วยการดูชั้นผิวนะครับ อันแรกเลยวันนี้เราจะเสนอเรื่องลิ้นนะครับการสังเกต ลิ้น มาดูโครงสร้างของของของลิ้นนะครับเป็นแผนผังที่เราเพิ่งจะเข้าใจในเบื้องต้นนะครับ อันนี้คือ ตัวลิ้นเรียกว่าตัวลิ้นนะครับ ลิ้นของคนนะไม่ใช่ตัวลิ้นที่บินไปบินมาแต่ว่าเป็นตัวของคนนี่แหละนะลิ้นเราลิ้นแลบออกมานะครับ อันนี้อันนี้ปลายอันนี้โคนลิ้นนะครับส่วนนี้ จะขออนุญาตใช้ตัวย่อนะครับเพื่อสถานที่มันจะได้ง่ายขึ้นโคนลิ้นเนี่ยเป็นตัวลักษณะที่บอกของ เค ไอ เค ไอ ก็คือไตนะครับแล้วก็ บี แอล บี แอล นี้ก็คือกระเพาะปัสสาวะ โซนนี้นะครับจะบอกถึง สะท้อนถึง โครงตัวของ ไตและก็กระเพาะปัสสาวะนะครับ ส่วน ข้างๆนะครับข้างๆเนี่ยก็จะเป็น เป็น จี บี นะครับ จี บี ก็คือถุงน้ำดีนะครับถุงน้ำดีแล้วก็ liver เค อาร์ ไอ แอล อาร์ แปลว่า liver ก็คือตับนะครับในโครงสร้างนี้โครงสร้างนี้นะครับนี่นะ เนี่ยขอบลิ้นนะครับ ทั้งสองข้างนี่เหมือนกันเลยนะครับทั้งสองข้างนี้ เหมือนกันเลยก็คือ จี บี นะครับ แล้วก็ แอล อาร์ คือตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ส่วนปลายปลายเนี่ยก็คือ ปลายนี่ก็คือ heart นะครับ เอช ที เอช ที นะครับ heart ส่วนนี้ ส่วนถัดไปก็คือ lung lung นะครับ lung ก็คือ แอล ยู lung ก็คือ แอล ยู ปอดปอดโครงสร้างนี้นะครับตรงนี้ ส่วนที่อยู่ตรงกลางนะครับนี้ เป็นตัวแทนของ อ่า นะครับ เอส ที กระเพาะอาหารนะครับแล้วก็ เอส พี spleen ม้าม อันนี้คือแผนผังของลิ้นที่เราจะต้อง ดูจากคนไข้หรือคนต้องการที่เราต้องการจะเช็คดูตรวจดูภายในเป็นยังไงนะครับหมอโบราณสามารถจะดูอวัยวะภายในได้ผ่านลิ้นนะครับโครงสร้างของลิ้นก็มีเป็นที่รับรสนะครับก็จะสะท้อนลงไปที่กระเพาะอาหารเป็นส่วนใหญ่นะครับจะได้บอกองค์ต่างๆนะครับ <coughs> ทีนี้เราสังเกตอะไรบ้างนอกจากดูโครงสร้างแล้วนะครับก็มาสังเกต สีของลิ้น สังเกตลิ้นนะครับก็คือ ลักษณะสีของลิ้น สีของลิ้นก็จะตัวบอกสุขภาพเช่นเดียวกันนะครับ สีซีดนะครับลิ้นสีซีดก็จะสะท้อนอาการเย็น มีชี่ มีมีชี่เลือดอ่อนคือน้อยนะครับ น้อยนะครับ ลิ้นสีแดง สีแดงนี่บอกบอกถึงความความร้อนที่อยู่ภายใน นะครับลิ้นสีแดงก็หมายความว่า ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือบริเวณทั่วไปแดงทั้งหมดเลยนะครับ ก็ส่วนมากก็จะแดงเป็นลักษณะความร้อนหรือมีไข้นะครับ ลิ้นสีม่วง สีม่วงสีม่วงนะครับสีม่วงเนี่ยบ่งบอกถึง เป็นจุดๆบางคนก็จะมีจุดจุดอยู่บนลิ้นอย่างนี้นะครับจุดอย่างนี้นะครับก็จะเลือดมันหนืด เลือดมันหยุดนะครับเป็นบางแห่งในอวัยวะภายในนะครับ ดูขนาดของลิ้น ขนาดของลิ้นมีลักษณะของลิ้นผอม ลิ้นผอมนะครับเล็กแล้วก็ผอมสะท้อนถึงการเลือดเลือดและชี่นะครับ การเลือดของชี่เนี่ยมันขาดไปหายไปนะครับ ดูลิ้นแข็งลิ้นแข็งคือลิ้นลิ้นไม่งอลิ้นไม่กระดกได้ไม่สะดวกนักนะครับส่วนมากก็จะพบในผู้สูงอายุ มีความสะท้อนถึงมีความร้อนกระทบเข้าไปหัวใจ กระทบเยื่อหุ้มหัวใจนะครับสะท้อนต้องมีเสมหะกำเริบเสมหะก็คือความเหนืดเหนียวใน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 เส้นนะครับเป็นโรคชนิดกำเริบที่เกิดขึ้นกับสมอง มาอันนี้สะท้อนสมองด้วยนะครับสะท้อนสมอง อาการลิ้นแข็งเนี่ยเป็นลักษณะสะท้อนของอาการสมองที่มีเสมหะกำเริบหรืออุดตันนะครับ ลิ้นเฉ ตัวลิ้นมันเฉไปเอียงไปข้างหนึ่ง สะท้อนถึงอาการ โรคลมกำเริบ โรคเกิดโรคลมขึ้นมานะครับเข้าสู่สมองก็จะทำให้ลิ้นเฉได้นะครับ แลบลิ้นออกมาดูผิวพื้นดูผิวผิวของลิ้นมันแตกนะครับ อาการแตกเป็นรอยเนี่ยมันมันโดยปกติแล้วจะสะท้อนถึงความร้อน ความร้อนที่มีในร่างกายเรานะครับแต่ว่าก็มีข้อยกเว้นอยู่นิดนึงก็คือว่าถ้าหากลิ้นแตกนั้นเป็นเวลานานๆเป็นนานๆแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ย โบราณก็ถือว่าเป็นลิ้นปกติได้เหมือนกันนะครับอันแรกเลยมีความร้อนสูง มีข้อยกเว้นก็คือว่าถ้ามันแตกนานแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยไม่มีอะไรต่อเนื่องมาเนี่ยก็เป็นอาการปกติของลิ้นนะครับ อันนี้คือลักษณะของการดูสีลิ้นและลักษณะของลิ้นเป็นตัวลิ้นนะครับ ดูต่อไปลักษณะที่ลิ้นเหมือนกันนะครับคือคือคือฝ้า ฝ้านะครับฝ้า ฝ้าแลบลิ้นออกมามันจะมีลักษณะขาวบางเล็กน้อยบางๆเนี่ยเป็นลิ้นปกตินะครับขาวบางแดงเรื่อยๆมีขาวบางเล็กน้อยเป็นลิ้นปกตินะครับแต่ถ้ามีผิดปกติเนี่ย ฝ้าบนลิ้นเนี่ยหนา หนาเหมือนเค้กเหมือนอะไรเลยนะครับคือหนาเป็นเหมือนหน้าเค้กเลยนะครับ สะท้อนถึงการร้อนชื้นกำเริบคือเกิดอาการร้อนชื้น สูงขึ้นกำเริบก็หมายความว่ามันมันมันมากไปสูงขึ้นนะครับสะท้อนถึง ร้อนชื้นในกระเพาะนั้นกระเพาะอาหารเนี่ยมันมีความร้อนชื้น เรียกว่าฝ้าหนานะครับ ฝ้าแล้วก็มีรอยแตกด้วย มีฝ้าและมีรอยแตก ระบุถึงการขาด ชี่หยินคือขาดความเย็นขาดความเย็นนะครับ หากมีฝ้าหนาแตกชี้ว่าภูมิต้านทานลง โรคจะรุนแรงอันนี้คือสะท้อนถึงว่าภูมิต้านทานของร่างกายมันลดลงเนี่ย โรคก็จะมีความ รุนแรงสูงขึ้นนะครับ ฝ้าไม่มี บนบนแอบลิ้นออกมาเนี่ย ไม่มีเลยนะครับ มันจะเรียบไม่มีฝ้าเลยนะครับมันสะท้อนอาการของ กระเพาะอาหารเนี่ยขาดพลัง ขาดพลังน้ำย่อยนะขาดพลังชี่นะครับอันนี้ สะท้อนคือถ้าลิ้นไม่มีฝ้าเลยเนี่ยมันระบบย่อย เอนไซม์ต่างๆเนี่ยในลิ้นก็ในในกระเพาะก็หมดไปนะครับ ความฟื้น ลิ้นมันชื้นนะครับชื้นแห้งทั้งชื้นทั้งแห้งชื้นหรือแห้ง นะครับชื้นหรือแห้ง ชี้ถึงสภาวะของสารเหลวสารเหลวก็คือน้ำย่อยในกระเพาะเรานะครับมันมันหมดมันน้อยนะครับ ฝ้าขาว ขาวนี่ก็จะมีลักษณะต่างๆนะครับขาวโดยทั่วไปเราจะบอกถึงความเย็น ฝ้าขาวฝ้าขาว บาง ทราบมันมีฝ้าขาวบาง เป็นการรับผลกระทบจากภายนอกคือรับรับจากภายนอกก็คือฤดูกาลต่างๆ ความเย็นความร้อน ความเย็นความร้อนต่างๆเนี่ยนะเข้ากระทบเรานะครับ ถ้าฝ้าขาวหนา ชี้ว่า มีความเย็นอยู่ภายใน หนามีขาวหนานะครับ ถ้าฝ้าเป็นแบบละออง ละอองละอองเล็กๆนะครับเป็นละออง สะท้อนถึงมีความร้อนชื้นสะสมอยู่ เนี่ยมีความร้อนชื้นสะสมอยู่ไอ้ตัวชื้นเนี่ยสำคัญมันบอกถึงอาการของโรคที่ค่อนข้างจะจะจะหนักนะครับ ร้อนชื้นเนี่ยสะสมอยู่ โรค เริ่มต้นจะรุนแรงเป็นการรุนแรงขั้นแรกเลยนะครับเริ่มจะทวีความรุนแรงขึ้นนะครับฝ้าละอองขาวเนี่ยเราก็ควรจดจำไว้ให้ดีว่าเป็นการชี้ว่าโรคกำลังจะ รุนแรงนะครับเชื้อโรคภูมิต้านทานเราลดลงเต็มที่แล้วนะครับ ถ้าฝ้าสีเหลืองแล้วออกมาฝ้าสีเหลืองไอ้สีเหลืองเนี่ยมัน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 บอกถึงอาการของความร้อนนะครับความร้อนก็จะมีไข้นะมีไข้เริ่มมีไข้เล็กน้อยแล้ว ถ้าเหลืองเข้ม ไข้สูงเลย ไข้สูงนะครับเหลืองเข้มออกไปทางน้ำตาลอ่าอ่าฝ้าน้ำตาลอ่าน้ำตาล สูงเลยตัวนี้สูงแน่นอนอันนี้สูงเลยเปลี่ยนจากเป็น สีแดงเลย <laughs> ช็อกเป็นสีแดงนะครับอันนี้คือลักษณะฝ้าเกือบแห้งอ่ะเป็นสีน้ำตาลความร้อนในร่างกายสูงไข้สูง ฝ้าสีเทา สีเทานี้ก็จะเลยเลยสีน้ำตาลเนาะใช่ไหมมี เทาดำลื่นมันมันมันบนลิ้นเลยนะครับ โรคปวดรุนแรงจากเย็นชื้น มีเย็นด้วยมีชื้นด้วยบวกกันสองสองอย่างเลยโรคเย็นกับโรคชื้นบวกกันมันมีสองโรคนะครับอย่างที่เราทราบแล้วว่าโรคทั้งหกมีอะไรบ้างนะมีโรคเย็นโรคชื้นอ่าโรคสองอย่างรวมกันเนี่ยมันจะรุนแรงขึ้นมาความปั่นป่วนของของโรคก็จะสูงขึ้นนะครับ ถ้าฝ้าลักษณะมันแข็งนะครับมีเหลืองด้วยเทาด้วยอ่าบวกสามอย่างเลยมีความร้อนชื้นสะสม มีความร้อนสะสมนะครับสะสมอยู่นะครับแสดงว่ามันก็เกิดปัญหาแล้วนะครับ อ่าฝ้ามีลักษณะที่เป็นสีเทา แห้งเทาแห้ง ร้อนมากเกินไป ร้อนร้อนเลยตอนนี้นะ ร้อนมากเกินไปเป็นสิ่งที่ต้องปราบความร้อนนะครับ ฝ้าสีดำ หลังจากแห้งเทาเหลืองเข้มน้ำตาลแล้วเนี่ยมันสีดำครับตอนนี้สีดำโรคระยะรุนแรง นะครับโรคระยะที่รุนแรงแล้ว ถ้ามีสีดำด้วยฝ้าสีดำเหลืองแห้งรอยแตกหนึ่งสองสามสี่สี่อาการสี่ลักษณะด้วยกันเนี่ยนะครับ โรคก็จะเริ่ม ลดลงอ่านี่แปลกนิดหนึ่งนะครับเราก็พึงจะจำสีฝ้าของลิ้นให้ดีนะครับ ถ้าฝ้าดำ ดำและลื่น อันนี้คือ ความเย็นสูง เพราะฉะนั้นฝ้าเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดความรุนแรงของอาการอวัยวะภายในและโรคให้เราได้ทราบขึ้นไปนะครับ ข้อสรุปก็คือว่าระยะเบื้องต้นของการเรียนรู้จากลิ้นเนี่ยนะครับอย่างน้อยเราต้องจำแผนผังของลิ้นว่าโซนไหนยังไงนะครับฝ้าทั้งหมดนี้สีต่างๆแม้กระทั่งลิ้นสีต่างๆไปอยู่ในจุดใดมากที่สุด แผนแผนผังแผนผังตรงไหนมากที่สุดสะท้อนถึงอวัยวะนั้น มีการเปลี่ยนแปลง ไปตามทฤษฎี ไม่ว่าลักษณะแข็งไม่ว่าลักษณะฝ้าสีดำเหลืองขาวต่างๆเนี่ยถ้าโซนไหนอะไรมากเนี่ยมันก็จะระบุถึงการเปลี่ยนแปลงของอวัยวะนั้นด้วยตามทฤษฎีของว่าด้วยลิ้นบอกโลกนะครับอันนี้ถ้าใครอยากจะดูชมคลิปต่อไปก็ให้กดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้ทราบถึงความคืบหน้าของการวินิจฉัยโรคนะครับขอบคุณครับ